ก่อนอื่นก็ต้องขอสวัสดี ท่านผู้ปกครองทุกท่านนะครับ ก็ผม อาจารย์สุภสิทธิ์นามโพธิ์นะครับ ขณะนี้ก็ดำรงตำแหน่งเป็น ผู้อำนวยการโรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒประสานมิตรฝ่ายมัธยมนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณนะครับ แล้วก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ โรงเรียนสาธิตประสานมิตรของเรานะครับ ขอบคุณที่ไว้วางใจนะครับ ส่งบุตรหลานมาให้เราได้อบรมสั่งสอนดูแลนะครับ แล้วก็ พัฒนาเขาให้สู่การเรียนรู้สู่ สังคมแห่ง ภูมิปัญญาอย่างที่ท่านต้องการนะครับ โรงเรียนก็ พยายามจะทำทุกวิถีทางนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของหลักสูตรการเรียนการสอน เรื่องของการพัฒนาในเรื่องของสภาพแวดล้อม ในการเรียนให้มันมีความเหมาะสมกับพัฒนาการเรียนรู้ของเขานะครับ เราก็จะอัปเดตข่าวสารต่างๆ ในการที่จะพัฒนาสถานที่หรือว่าอะไรต่างๆนะครับ แม้ในปัจจุบันเนี่ย สถานการณ์ต่างๆเนี่ยถือว่าเป็นสถานการณ์ที่ค่อนข้างเลวร้ายที่เกิดขึ้นในปัจจุบันนะครับ ไม่ว่าจะเป็น เรื่องของโควิด ทางโรงเรียนก็มีมาตรการนะครับคำนึงถึงเรื่องของความปลอดภัยของนักเรียนเป็นสำคัญนะครับ นอกนั้นก็จะต้อง ปรับตัวอย่างมากเลยที่จะ พัฒนาการเรียนการสอนนะครับ ก็อยู่ในยุคที่เราเรียกว่า New Normal นะครับ การเรียนการสอนก็ถูกปรับเปลี่ยน ถูกพัฒนาเพิ่มมากขึ้นนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับโรงเรียนก็พยายามที่สุดที่จะดูแลบุตรหลานของท่านเนี่ยให้เขามีความรู้ความสามารถอย่างที่ควรจะเป็นนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นโรงเรียนก็คงจะเดินไปเพียงลำพังไม่ได้นะครับ อีกอย่างหนึ่งก็คือบทบาทของสมาคมผู้ปกครองและครูก็เข้ามามีส่วนร่วมในการที่จะ ช่วยเหลือกันในการพัฒนาโรงเรียนนะครับ ก็เป็นส่วนสำคัญอีกส่วนหนึ่งที่ให้ เรียกว่าโรงเรียนสามารถ เดินไปได้นะครับรวมทั้งผู้ปกครองด้วยนะครับ โรงเรียนเปิดกว้างแล้วก็ พร้อมรับคำแนะนำนะครับ ข้อคิดเห็นต่างๆเสมอนะครับท่านผู้ปกครองเนี่ยสามารถเดินเข้ามานะครับ แล้วก็เข้ามาปรึกษาหารือนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวผมเองหรือว่าอาจารย์ท่านอื่นๆนะครับ ในการที่จะ ดูแลในเรื่องเหล่านั้นนะครับ ก็โรงเรียนยินดีนะครับ ยินดี ที่ท่านได้เลือกเรานะครับ แล้วก็ขอให้การเรียนการสอนในเทอมนี้นะครับ ในปีการศึกษานี้ก็ผ่านพ้นไปด้วยดีนะครับ ก็ขอทุกคนมีความสุขนะครับ โชคดีครับ
สวัสดีครับท่านผู้ปกครองทุกท่านครับวันนี้ผมมาในนามของตัวแทนของผู้ปกครองเราและในนามสมาคมผู้ปกครองและครูโรงเรียนสาธิตฝ่ายมัธยม ที่จะมาขอกล่าวคำว่ายินดีต้อนรับในสภาวะเหตุการณ์ที่ทุกคนไม่คาดฝันในสภาวะที่การเรียนการสอน ทั้งครูบาอาจารย์ และผู้ปกครองพวกเราต้องมีการปรับตัว ปรับทัศนคติ ปรับการทำงาน ปรับการเรียนการสอน ทั้งเก่าและใหม่มาเป็นแนวยุควิวัฒนาการที่ต้องสู้กับในสิ่งที่ลูกหลานของพวกเราไม่ได้มาเรียนที่โรงเรียน และในขณะนี้ทางโรงเรียนก็พร้อมหลายๆสิ่งหลายอย่างที่พวกเรา ได้ช่วยกันโดยเฉพาะผู้ปกครอง ทุกๆท่านที่อยู่อย่างเป็นกัลยาณมิตรด้วยกันที่มาช่วยสมาคมช่วยกันเสนอแนะช่วยกันพัฒนา ช่วยกันปรับปรุง นะครับปกติแล้วถ้าไม่มีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครั้งนี้สมาคมเองก็จะมีการจัดกิจกรรมหลายๆอย่างเพื่อให้ความรู้กับผู้ปกครองเราภายในอาณาจักร 13 ไร่ของพวกเรา ประจวบเหมาะในตอนนี้ผมเองในนามสมาคม ในฐานะในการนำองค์กรของสมาคมพวกเรา ก็อยากจะแนะนำผู้ปกครองพวกเราว่า อยากให้ผู้ปกครองพวกเราช่วยดูบุตรหลานเพราะขณะนี้ลักษณะของการเรียนออนไลน์ นั้นการเรียนออนไลน์จะแตกต่างการเรียนที่ห้องเรียนดังนั้นเนี่ยผมเองก็อยากจะฝากความคิดเห็นฝากถึงผู้ปกครองทุกท่านว่า หากมีปัญหาใดๆที่เกิดในสิ่งที่เกี่ยวกับการเรียนการสอนรบกวนผู้ปกครองช่วยให้บุตรหลานพวกเราและผู้ปกครองพวกเราเองนึกถึงครูบาอาจารย์โดยเฉพาะเป็นด่านแรกก็คือผู้ปกครองในสิ่งที่มีปัญหาต่างๆที่จะคลายข้อสงสัยให้ติดต่อฝ่ายอาจารย์ประจำชั้นหรือผู้ช่วยอาจารย์ประจำชั้นที่บุตรหลานของพวกเราที่ได้เรียนอยู่นะครับ ส่วนกิจกรรมของสมาคมปีนี้คาดว่าจะต้องขยับไปไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมต่างๆไม่ว่าจะเป็นสายสัมพันธ์กีฬาสีหรืออะไรก็แล้วแต่ที่เป็นส่วนหมู่มากหรือส่วนรวม นะครับ แต่อย่างไรก็แล้วแต่สมาคมเองก็ได้มีการประชุมทุกๆ1เดือนทุกเดือนเราก็มีประชุม1ครั้งใน1ครั้งเนี่ยที่ผ่านมาเนี่ยก็อยากจะสรุปคร่าวๆว่า 3-4 เดือนที่แล้วมาเนี่ยทางสมาคมเอง ก็ได้มีการจัดทำบัตรและบิสที่จะแจก นะครับให้ลูกหลานพวกเราในการเดินทางต่อไปในอนาคตในการใช้สอยบางสิ่งบางอย่างก็ได้มีการพัฒนานำเทคโนโลยีเข้ามา ให้ความสะดวกสบายและก็แบ่งเบาภาระในการชำระค่าบำรุงการศึกษาให้กับบุตรหลานของพวกเรานะครับส่วนกิจกรรมอื่นๆสมาคมเองก็ได้มีการพัฒนาไปอย่างไม่หยุดนะครับถึงแม้ว่าในเกิดเหตุการณ์ในสิ่งที่เราได้มองเห็นภาพปัจจุบันอยู่แม้กระทั่งเรื่องความปลอดภัยของบุตรหลานของพวกเรา ผมเองในนามสมาคมก็กล่าวคำว่าขอยินดีต้อนรับในภาคการศึกษา 2564 ในครั้งนี้ในสภาวะเหตุการณ์ที่พวกเราต้องช่วยกันนะครับขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองและนักเรียนทุกคนนะคะสำหรับฝ่ายกิจการนักเรียนและพัฒนาวินัยนะคะก็จะเป็นฝ่ายที่เน้นเรื่องการดูแลนักเรียน เน้นการดูแลนักเรียนทุกคนเนาะในการอยู่ร่วมกันในโรงเรียนนะคะ โดยที่เราจะสอนให้นักเรียนรู้จักบทบาทหน้าที่ของนักเรียนให้นักเรียนปฏิบัติตามระเบียบวินัยของโรงเรียนนะคะ แม้ปัจจุบันนี้เนี่ยเราจะเรียนออนไลน์นะคะ นักเรียนก็สามารถมีวินัยของการเป็นนักเรียนได้แม้จะอยู่ที่บ้านนะคะ แล้วก็เรื่องของการทำกิจกรรมของนักเรียนนะคะที่โรงเรียนเราเนี่ยขับเคลื่อนด้วยการทำกิจกรรมของนักเรียนเนี่ยเป็นหลัก เพราะฉะนั้นการทำกิจกรรมของนักเรียนส่วนใหญ่เราจะทำร่วมกัน แต่ด้วยภาวะการปัจจุบันตอนนี้เนี่ยเราอาจจะไม่ได้มาทำร่วมกันแล้ว แต่เราจะมีวิธียังไงนะคะที่เมื่ออยู่บ้านเราก็สามารถทำกิจกรรมของโรงเรียนได้ กิจกรรมการเป็นนักเรียนได้นะคะ ซึ่งทั้งด้านวินัยของนักเรียนแล้วก็ด้านกิจกรรมของนักเรียนเนี่ยเดี๋ยวจะมีอาจารย์ที่เป็นผู้รับผิดชอบดูแลเรื่องนี้นะคะ มาพูดคุยกับนักเรียนเพิ่มเติมนะคะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับสำหรับฝ่ายกิจกรรมนักเรียนนะครับก็เป็นฝ่ายที่เรามุ่งเน้นในการที่จะพัฒนานักเรียนนะครับในการที่จะพัฒนาตนเองนะครับผมโดยการผ่านกิจกรรมต่างๆที่นอกเหนือจากหลักสูตรในห้องเรียนนะครับซึ่งกิจกรรมต่างๆเนี่ยก็จะเป็นการที่จะมุ่งเน้นพัฒนาผู้เรียนนะครับได้นำเอาองค์ความรู้ในห้องเรียนมาประยุกต์ใช้นะครับกับสถานการณ์จริงนะครับหรือว่าเราเรียกว่า learning by doing นะครับโดยกิจกรรมต่างๆแล้วก็มุ่งเน้นให้นักเรียนเนี่ยได้ทำงานร่วมกันกับทั้งนักเรียนเองนะครับครูอาจารย์นะครับหรือผู้เชี่ยวชาญทั้งในและก็นอกโรงเรียนรวมไปถึงผู้ปกครองด้วยนะครับซึ่งทางฝ่ายกิจกรรมนักเรียนก็หวังไว้ว่ากิจกรรมต่างๆนะครับจะช่วยพัฒนานักเรียนทั้งต่อตนเองแล้วก็ต่อสังคมนะครับในสถานการณ์ที่เป็นอยู่ในปัจจุบันนี้นะครับผมทางโรงเรียนเราก็ไม่ได้นิ่งนอนใจครับพวกเราได้ช่วยกันคิดกิจกรรมต่างๆนะครับถึงแม้ว่านักเรียนจะไม่ได้มาเจอกันที่โรงเรียนหรือมาทำกิจกรรมร่วมกันที่โรงเรียนนะครับแต่ว่าเราก็จะมีกิจกรรมที่นักเรียนจะสามารถทำกิจกรรมร่วมกันแม้จะอยู่ที่บ้านได้เหมือนกันนะครับแต่ว่าจะมีกิจกรรมใดๆนั้นก็ต้องรอติดตามชมต่อไปนะครับผมขอบคุณครับ
สวัสดีครับ อาจารย์ประพลมโนนะครับ ฝ่ายพัฒนาวินัยของโรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒประสานมิตรฝ่ายมัธยม ก็ขอต้อนรับผู้ปกครองและก็นักเรียนประจำปีการศึกษา 2564 ทุกท่านครับ วันนี้ฝ่ายพัฒนาวินัยจะมีเรื่องมาแจ้งให้กับผู้ปกครองทราบ เรื่องที่1นะครับก็จะเป็นเรื่องในส่วนของการขาดลานะครับของนักเรียน ผู้ปกครองสามารถที่จะเข้าไปในเว็บไซต์ของโรงเรียนนะครับ ไปในช่องของแบบคำร้อง ในส่วนของฝ่ายพัฒนาวินัย ก็จะมี 3 ส่วนด้วยกันนะครับ ส่วนที่ 1 ก็จะเป็นส่วนของการลาป่วยลากิจนะครับ ส่วนที่ 2 ก็คือลาเกิน 3 วัน ส่วนที่3เนี่ยจะเป็นใบขออนุญาตออกนอกโรงเรียน ในกรณีทั้ง 3 ส่วนนี้นะครับ ขอให้ผู้ปกครองเซ็นรับทราบ แจ้งความประสงค์ ส่งที่อาจารย์ประจำชั้น อาจารย์ประจำชั้นจะรวบรวมส่งที่ฝ่ายพัฒนาวินัย ในกรณีส่งที่ฝ่ายพัฒนาวินัยเรียบร้อยแล้วนะครับ ในส่วนนี้จะไม่มีการตัดคะแนนใดๆทั้งสิ้น ก็จะเข้าอยู่ในระบบของสารสนเทศของโรงเรียน แล้วก็อยู่ในระบบของโรงเรียนครับ ในส่วนที่ 2 จะเป็นในส่วนของคะแนนต่างๆนะครับของนักเรียนทั้งระบบ ไม่ว่าจะเป็น ในการออนไซต์ตามปกติ เป็นเขาเรียกว่าเวลาในการสแกนหน้าเข้าโรงเรียนนะครับ แล้วก็เช็คชื่อเข้าโฮมรูมในส่วนของเช็คชื่อรายคาบต่างๆ ในคะแนนทั้งส่วนทั้งหมดที่อาจารย์ได้พูดไปทั้งหมดนี้นะครับ ก็สามารถเข้าไปดูในระบบสารสนเทศของโรงเรียนได้ ในส่วนของรหัสเข้านะครับ ก็จะใช้ 13 ตัวหลักบัตรประชาชน แล้วก็รหัสนักเรียนเข้านะครับ เพื่อที่จะเข้าไปดูคะแนนต่างๆ ทั้งสองส่วนนี้ก็ขอให้ผู้ปกครองได้ทำการตรวจสอบ แล้วก็ช่วยเหลือ นะครับ ทั้งโรงเรียนทั้งผู้ปกครองจะได้มีส่วนร่วมในการติดตามคุณลักษณะอันพึงประสงค์เด็กดีศรีสาธิตของโรงเรียน มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒประสานมิตรฝ่ายมัธยมทุกคนครับสำหรับฝ่ายพัฒนาวินัยมีเรื่องมาแจ้งให้ทราบเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะผู้ปกครองนักเรียนม.2 ทุกคนนะคะ วันนี้นะคะทางโรงเรียนนะคะ ก็ยินดีต้อนรับ ผู้ปกครองและก็นักเรียนที่เราจะมาพูดคุยกันถึงเรื่องการจัดการเรียนรู้ และการอยู่ที่โรงเรียนสาธิต อยู่อย่างไรให้มีความสุข อยู่อย่างไรที่ทำให้นักเรียนสมหวังตามที่ปรารถนานะคะสำหรับวันนี้นะคะ เราจะพูดกัน 3 หัวข้อ หัวข้อที่ 1 สถิติผลการเรียน หัวข้อที่ 2 นะคะ ข้อสังเกตของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 และหัวข้อที่ 3 นะคะ บทบาทของผู้ปกครองที่มีกับนักเรียนม.2 ว่าจะต้องทำอย่างไร ทีนี้มาดูนะคะทำไมเราต้องพูดถึงสถิติผลการเรียน ในบรรดาม.ต้นทั้งหมดม.2 เป็นม.ที่มีปัญหามากที่สุดเลยม.2 เป็นม.ที่มีปัญหามากที่สุด ในม.2 เนี่ยนะคะ ในม.2 สถิติผลการเรียนนั้นจะลดลงมากที่สุด เกรดจะลดลงมากที่สุดเลยเพราะอะไร เพราะว่าขณะนี้ตอนม.1 นะคะ เด็กเนี่ยเขาก็ยังเชื่อฟังพ่อแม่ เพราะเขาข้ามมาจากประถมใหม่ๆ แต่พอม.2 ปุ๊บอยากรู้อยากลอง อยากที่จะรู้ว่าตัวเองเนี่ย ทำได้ไหม ปรากฏว่าหลังจากนั้นอิสระมีมากเลยค่ะม.2 อิสระและความเชื่อมั่นในตัวเองมากที่สุด แต่ในอิสระนั้นเป็นดาบสองคม ความรับผิดชอบลดลง ประกอบกับเนื้อหาทุกรายวิชายากขึ้น และ นักเรียนจะฟังผู้ปกครองลดน้อยลง จะไปใกล้ชิดกับเพื่อน เพราะฉะนั้นจากตรงนี้ทำให้ผลการเรียนนั้นออกมาแล้วต่ำที่สุดในบรรดา 3 ระดับด้วยกัน เพราะฉะนั้นตอนนี้นักเรียนม.2 เมื่อรู้แล้วคุณพ่อคุณแม่เราจะทำยังไงดี จึงจะทำให้ นะคะเกรดเฉลี่ยตรงนี้ไม่ลดต่ำนะเราต้องระมัดระวังทั้งทางโรงเรียนเนี่ยก็เหมือนเดิมนะคะ ทางโรงเรียนนั้นจะปรับเรื่องของการติดตามเรื่องการส่งการบ้าน ทางโรงเรียนนั้นนะคะสำหรับปีนี้เราจะมีรายงานผลการส่งการบ้าน ผ่านอาจารย์ประจำชั้น แล้วก็ผู้ปกครองสามารถดูได้เลยนะคะ เมื่อดูแล้วเนี่ยรายละเอียดต่างๆเนี่ยนะคะ ผู้ปกครองคอยติดตามได้นะคะว่าเป็นอย่างไร รายละเอียดเราจะเพิ่มขึ้นนะเพื่อให้ผู้ปกครองสามารถใกล้ชิดแล้วก็ติดตามงานได้มากขึ้นโดยเฉพาะตอนเรียนออนไลน์ซึ่งการเรียนออนไลน์ขณะนี้ถ้านักเรียนตั้งใจและส่งงานทุกอย่างก็จะประสบผลสำเร็จและมีคะแนนได้มากขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นเมื่อกี้สถิติผลการเรียนกับข้อสังเกตทีนี้มาดูว่าขณะนี้บทบาทของผู้ปกครองนั้นจะทำอย่างไรถึงจะทำให้นะคะทั้งผู้ปกครองนักเรียนและก็โรงเรียนก้าวไปพร้อมกันอย่างมีความสุขและเข้าใจซึ่งกันและกันนั่นหมายความว่านะคะ 1. เราคุณพ่อคุณแม่จะต้องไปดูซิว่าขณะนี้ลูกเราจะเข้าแผนการเรียนหรือจะเข้าวิชาเอกใดลองไปศึกษาดูนะคะเรามีคลิปไปแล้วนะคะวิชาเอกใดเขาใช้เกณฑ์อย่างไรแล้วแต่ละวิชาเนี่ยนะคะเขามีกติกาไหมถ้าเราสอบไม่ได้จะเป็นยังไงบ้างเพราะฉะนั้นตอนนี้คุณพ่อคุณแม่และก็นักเรียนนะคะสามารถเข้าไปดูเกณฑ์การเข้าวิชาเอกในม.ปลายได้เลยนะคะเมื่อศึกษาแล้วเราก็มาดูซิว่าเราจะต้องตั้งมั่นอย่างไรกับนะคะวิธีการที่จะเข้าสู่ม.ปลายได้ที่เมื่อกี้นี้บอกแล้วว่า3อย่างที่คุณพ่อคุณแม่นะคะน่าจะลองทำความเข้าใจกับลูกดูมี3ใจค่ะใจที่1เข้าใจค่ะ ใจที่2มั่นใจค่ะใจที่3ทำใจ เพราะนั้นใจที่1เข้าใจว่าสถานการณ์ของลูกเราขณะนี้เข้าใจทั้งวิธีการเรียนออนไลน์เข้าใจทางด้านของเขาเป็นวัยรุ่นนี้ต้องเข้าใจแล้วคุณแม่จะต้องวางแผนละว่าจะทำยังไงให้สิ่งนี้นะคะไม่เกิดปัญหาคุณพ่อคุณแม่เขาเกิดการเปลี่ยนแปลงตามสถานการณ์2มั่นใจนะคะเราต้องมั่นใจว่าทุกย่างก้าวที่ลูกเราเดินไปไม่ว่าจะผิดหรือถูกต้องมองโลกในทางบวกแล้วเราก็จะควบคู่กันไปนะคะเราจะเดินไปด้วยกันด้วยความที่ความรักและความเข้าใจนะคะและอันที่3ทำใจค่ะทำใจยอมรับถ้ามีเหตุการณ์ใดเกิดขึ้นเราทำใจให้ได้เพราะการทำใจคือสติที่ออกมาและเราจะแก้ปัญหาตรงนั้นไปด้วยกันนะคะมีสิ่งใดที่ ให้โรงเรียนได้แก้ไขหรือช่วยเหลือนะคะทางโรงเรียนยินดีเสมอค่ะเพราะว่า ลูกคุณแม่ก็เหมือนลูกเราที่เราจะต้องคอยทำให้เขาเจริญก้าวหน้าตามศักยภาพของเขานะคะช่วงต่อไปนี้ก็จะได้พบกับอาจารย์ประจำชั้นนะคะสวัสดีค่ะ